สวัสดีครับพวกผมนะครับเอิร์ธจาก TopCar ครับรถสปอร์ตสองประตูที่เปิดประทุนได้นะครับ ขอแนะนำเลยครับ BMW Z4 นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบ จด สองพันสิบเอ็ด นะครับผมมาชมกันว่าชุดแต่งเนี่ยสวยขนาดไหนนะครับ และเป็นชุดแต่งของอะไรมาเลยครับหนึ่งเลยนะครับ ชุดแต่ง Rowen รอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้า side skirt แล้วก็ตัวกันชนหลังนะครับ จุดเด่นของชุดแต่ง Rowen คือไฟตรงนี้เลยครับเห็นไหมฮะที่เป็นเม็ดแบบนี้นะครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่องไฟหน้านะครับทำมานะครับพ่นโคมดำไว้ข้างในอีกด้วยนะครับ สวยงามโคตรๆกระจังหน้านะครับ สีดำแบบนี้ดูดุดันมากๆ คันนี้แจ้งก่อนว่ารถเดิมเป็น M Sport แท้โรงงานนะครับ แต่ได้เปลี่ยนไปเป็นชุดแต่งกันชน Rowen นะครับ เนี่ยจุดเด่นของ Z สี่ ของเขานะครับหนึ่งเลยที่จะเห็นอย่างชัดๆนะครับ คือหน้าเขาเนี่ยจะยาวๆ ตรงนี้ก็พ่นดำนะครับ โลโก้สัญลักษณ์ BMW มีอยู่ตรงนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นตัว ยี่สิบสาม ไอ นะครับ เป็นเครื่อง หก สูบนะครับผม โอ้โห ดูสิ กระจกข้างเห็นไหมครับ เป็นคาร์บอนเคฟลาร์นะครับผม ภายในนะครับ ดูหรูหราจริงๆ เพราะว่าเป็นสีดำนะครับ ดู และเป็น M Sport แท้นะครับ พวงนี่ก็เป็นพวง M Sport แท้ๆนะครับ มาชมกันก่อนว่าข้างในเป็นยังไงครับ นี่เลยตัวเบาะโคตรใหม่ผมทำให้เรียบร้อยนะครับ trim เป็น M Sport นะครับ สังเกตกันดีๆนะครับ นี่ M Sport ทั้งหมดนะครับ trim คอนโซลกลาง M Sport มีจอ iDrive นะครับ บางคันไม่มีนะครับ นี่ มาพวงมาลัย M Sport เดี๋ยวให้ซูมกันอีกที นี่ trim M Sport กระจกข้างนะครับ เห็นไหม ปุ่มไม่มีลอกนะครับเพราะจัดการให้แล้ว กาบบันไดข้างนะครับ M Sport เดิมๆโรงงานนะครับ ตัวเบาะพับได้ปกตินะครับ มาชมกันดีกว่า อึ๊บ คันนี้นะครับก็มีท่อมาด้วยนะครับ ท่อก็เสียง พอประมาณใช้คำว่าพอประมาณนะครับ เนี่ยพอประมาณพอหอมปากหอมคอนะครับ ดูพวงมาลัยของเขาครับ multifunction ครบนะครับ และมี Paddle Shift อีกด้วย พวงมาลัยโลโก้ M Sport ชัดเจนนะครับ รถเดิมคือ M Sport แท้ๆนะครับคันนี้นะครับ แต่เพียงแค่ว่าเป็นเบาะสีดำแต่ก็ผมสไตล์ผมอยู่แล้วเบาะดำนะครับ เลขกิโลเมตรนะครับ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับ ตัวเบาะก็ปรับขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับ เห็นไหม และ ตัว trim ของเขาเนี่ยสวยงามจริงๆ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มแบบ touch screen ได้นะครับ touch screen ได้อยู่ iDrive มีแล้วนะครับนี่ โอ้โห เช็ค control มานะครับ ไม่มีอะไรเตือนเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเติมไปให้นิดหน่อยนะครับ ดูดิ โอ้โห iDrive ใช้งานได้นะครับ Radio ไหนลองฟังเสียงซิขอขึ้นชัดๆอ่า เสียงดีด้วย ออปชันนะครับที่เห็นตรงแผงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเบาะอุ่นนะครับนี่ใช้งานได้นะครับ ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ มีอยู่รอบคันนะครับ และตรงนี้เป็นเปิดปิดประทุนนะครับ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันอีกทีนะครับ โอเค ตรงนี้ใช้งานได้เห็นไหมไฟขึ้นเขียว โหมด มีโหมด และโหมดการขับขี่นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม โหมดนะครับ normal ครับ Sport แล้วก็ Sport Plus นะครับ นะเข้าใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยแก้วน้ำวางยังไง ถืออย่างนี้ก็คงไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ที่วางแก้วน้ำสองแก้ว สาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อยู่นี้ที่วางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็น iPhone รุ่นเก่าแล้ว ที่วางได้ เคสตรงนี้ช่องเก็บเหรียญใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ใช้งานได้ เบาะนะครับ เป็นเบาะตัวเต็มนะครับ เบาะดึงน่องด้วยเห็นไหมนี่นั่งสบายจริงๆป่ะ เดี๋ยวเปิดปิดประทุนให้ชมกันครับ ปิดประทุนครับเปิดประทุนครับ กระจกขึ้นนั่นหมายความว่าเสร็จแล้วนะครับ แค่นั้นเอง โอ้โห สวยงามมาก ผมปิดกระจกดีกว่า โอเคป่ะ ชมด้านหลังคันนี้ก็ดีกว่า ด้านหลัง z โฟร์ คันนี้นะครับ ดูก่อนครับ สปอยเลอร์คาร์บอน ducktail นะครับ ตกแต่งมา และดูชุดแต่ง Rowen ของเขา เนี่ย ลองตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โห ดู ท่อออกสี โคตรสวย สวยงามมาก เนี่ย สวยจริงๆ อ่ะ เปิดฝาท้ายกันหน่อย ก็ใส่ของได้ประมาณนึงนะครับผม อันนี้ที่อะไรผมเปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหมเราเปลี่ยนกันจริงๆ ใช้งานกันจริงๆนะครับ โอ้โห service ให้แล้วจริงๆ โอ้โห ล้อนะครับ เป็นขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็เบรกนะครับ ทำสีมาไม่ได้เปลี่ยนเบรกนะครับ ยางขอบ สิบเก้า ล้อขอบ สิบเก้า สวยงามมาก ดูดิ ชุดแต่งลงตัวครับ สีขาวตัดกับสีดำ เห็นไหม ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โห สวยงาม เครื่องยนต์หกสูบ ดูดิ ยาวตั้งแต่เนี้ย ดูดิฮะ ยาวมาก โอ้โห ดูใหม่ๆ กิ๊บๆ แห้งๆ นะครับ โอ้โห ดูครับ ใครอยากได้ บอกเลยเครื่อง เอ็น เอ หกสูบ ขับโคตรมัน ผมบอกเลยนะ ขับมันจริงๆ สำหรับคันนี้นะครับ เป็นไง ดู หน้ายาวจริงๆ คันนี้ BMW Z4 คันนี้นะครับ ชุดแต่ง M Sport แท้เดิมๆจากโรงงาน นั่นหมายความว่ามีทั้งกาบบันไดข้างตัวเบาะจอ iDrive ทิม แล้วก็พวงมาลัยมี Paddle Shift ทุกอย่าง ครบทาง TopCar นะครับ ขอเสนอขายนะครับ ในราคา หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะครับ สามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ จบจบจัดให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ผ่อนง่ายสบายกระเป๋าได้รถเท่ๆไปขับเลยนะครับ อยากชมรถคันนี้นะครับ มาที่เราเลยครับ เปิด Google Map ของท่านนะครับ TopCar แปดแปด นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ทางเราเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ แอดไลน์มาเลยครับ แอท TopCar แปดแปด นะครับ อยากชมสต็อกรถของเรานะครับ เปิด ดับเบิลยู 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 เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท TopCar แปดแปด ดอท คอม นะครับ เมนูด้านซ้ายบนนะครับ มีทั้งสนใจซื้อขายนะครับ ก็รวมอยู่ในเว็บไซต์แล้วนะครับ มีสต็อกรถมากมายนะครับผม ฝากลูกค้า YouTube นะครับ รถคันนี้อาจไปแล้วนะครับ ผมอยากให้มาติดตามที่ Facebook ของ TopCar นะครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆ แคมเปญดีๆ มากมายนะครับ แล้วก็รถเข้าใหม่ก่อนใคร จับจองได้ก่อนรีวิวนะครับ ก็ ทักมาเลยครับที่ Facebook ของ TopCar นะครับ หากมีข้อสงสัยเหมือนเดิมครับ แอดไลน์มาครับ แอท TopCar แปดแปด นะครับผม ย้ำอีกครั้งครับ BMW Z4 คันนี้ตัว สองสาม ไอ นะครับ เป็นเครื่อง หก สูบนะครับ ชุดแต่ง M Sport แท้เดิมๆจากโรงงานนะครับผม ตัวหมายความว่าตัวรถ M Sport แท้นะครับ แต่มาแต่งชุดแต่ง Rowen รอบคันนะครับ มีของแต่งมากมาย เติมน้ำมันขับอย่างเดียว สไตล์ TopCar อยู่แล้วนะครับ พวงมาลัยก็เป็น M Sport Paddle Shift มีให้เห็น iDrive ก็มีให้เล่นด้วยนะครับ คือคันนี้หล่อแล้วเท่แล้ว ซื้อไปหล่อเลย เติมน้ำมันขับอย่างเดียว ในราคา หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ แอดไลน์มาเลยครับ แอท TopCar แปดแปด นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้ครับ อย่าลืมครับ อยากซื้ออยากขายรถต้อง TopCar ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ